สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา สอนทำ ปืนฉีดน้ำด้วยงบศูนย์บาท ครับผม อ่า มีอุปกรณ์วันนี้มี อ่าตัว ขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้นะครับ ซึ่ง อ่าเราจะ กินเองหรือว่าเก็บมาก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็หลอดนะครับ หลอดปกติเราก็ใช้หลอดดูดอยู่แล้ว ก็ใช้แค่นี้ขวดกับหลอด แล้วก็มีตัวไขควง อ่าเน้นปากแหลมหน่อยนะครับ ก่อนก็มีแค่นี้ครับ ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนทำตัว ปืนฉีดน้ำก็เล่นกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักกระบาทเดียว อ่าโอเค วิธีการนะครับ ง่ายๆเลย อันดับแรกเจาะรูอ่าเดี๋ยวเอาหลอดออกมาก่อนครับ ตัวตัวตานี้เก็บไว้ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าไม่ชอบก็แกะออกก็ได้นะครับ ผมเก็บไว้ก่อน หลอดออกมาแล้ววิธีการ หลอดแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ปลายของไขควงนี่ครับ เจาะไปตรงกลาง เล็งตรงกลางนะครับ ตรงกลาง อ่าตัวตัวนี้ จะบอกว่า เน้นว่าใช้ไขไขควงที่ขนาด เดียวกับหลอดนะครับ ไม่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินเกินกว่าหลอดนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เจาะรูแล้วก็เอาหลอดเข้าไปนะครับเราหมุน ที่การเขาแค่หมุน เพราะว่าฝามันไม่ได้หนามากครับ บางๆอ่ะ แค่นี้ เอาหลอดเข้าไปครับ ยังไม่ได้ เดี๋ยวขอ ขวานนิดนึง โอเคเราจะได้แล้ว อีกรอบนึงครับ น่าจะ ประมาณนี้กำลังดีนะครับ เพราะว่าถ้าหลวมเกินเนี่ย ตัว น้ำมันจะจะไหลออกมาได้นะครับ ไม่มีลม ไม่มีแรงดัน อ่ะแค่สอดเข้าไปนะครับ อืมสอดไปเลยครับ อ่ะประมาณนี้ ครับ อ่านี่ครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกเลยดีกว่า จะได้เห็นขนาดข้างในใสๆนะครับ ตัวตัวนี้แกะออกครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับ เพื่อน หลักการก็ไม่มีอะไรครับ ใส่น้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็บีบ ตัวนี้ก็จะมีลมอยู่ข้างในก็จะดันน้ำออกทางปลายหลอดนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าความแรง จะแรงขนาดไหน ครับผม ครับ ครับนี่นะครับ เราก็เติมน้ำให้เต็มขวดนะครับ อ่า เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่ามันจะได้ไกลแค่ไหน หนึ่ง สอง สาม โอ้ไกลอยู่นะครับ ได้สักสามเมตรสี่เมตรอยู่ครับ ใช้ได้ครับ ก็คือ เอาไว้ให้ลูกเล่นที่บ้านได้ครับ ไม่รุนแรงมาก แล้วก็ ถือเป็นการไม่ต้องใช้เงินซื้อเลยครับ ก็เป็นปืนฉีดน้ำ ทำเองครับ ประหยัดเงิน แล้วก็ เล่นสนุกสนานได้ครับ ในช่วงสงกรานต์ ฝากไว้เป็นไอเดียครับ